การเริ่มต้นเขียนบทความ บทความวิชาการเนี่ย เรากำหนดประเด็น เรากำหนดหัวเรื่องเรากำหนดเรื่องที่เราอยากจะนำเสนออยากจะเขียน ไอ้การกำหนดประเด็นตรงเนี้ย อาจจะเป็นประเด็นทางสังคม เป็นสถานการณ์ปัจจุบันที่เขากำลังพูดถึงกันอยู่ หรืออาจจะเป็นเรื่องความรู้ชุดใดชุดหนึ่งนะครับ ในมิติใดมิติหนึ่งก็ได้ แต่ มันก็จะต้องมีเงื่อนไขอย่างนี้อีกนะ ก็ต้องไปดูว่าไอ้เรื่องที่เราอยากจะเขียนอยากจะพูดอยากจะนำเสนอออกมาเนี่ย มันมีคนเขาเคยนำเสนอไว้แล้วอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ หรือ นะครับมันยังมีประเด็นขาดตกบกพร่องอื่นอะไรที่เราอยากจะไปเพิ่มเติม ถามว่าถ้ามันเป็นเรื่องเดียวกันเลย พูดแบบเดียวกันลักษณะเดียวกันไม่ได้มีความรู้ใหม่ขึ้นมาเลยเราจะไปเขียนทำไม เราจะไปนำเสนอทำไม ถ้ามันมีบทความเดิมที่ว่าด้วยเรื่องเนี่ยประเด็นเดียวกันเนี่ยที่เราที่ที่เราอยากจะพูดเนี่ยเขาทำไว้สมบูรณ์แล้วแล้วเราไม่มีประเด็นโต้แย้งเขาด้วย อันนั้นมันก็อาจจะพอเขียนออกมาปุ๊บมันก็จะมีคำถามเยอะแยะขึ้นมานะแล้วเขียนทำไมคนเขารู้อยู่แล้วอะใช่ไหมครับคนเขารู้กันทั่วอยู่แล้วเป็นที่รับรู้กันอยู่แล้ว อย่างถ้าปัจจุบันเนี่ยเราไปดูในในในบทความถ้าใน ในทางรัฐศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเนี่ยประมาณปีสองปีเนี่ย จะมีบทความเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเรื่องรัสเซียเกี่ยวกับยูเครนซึ่งเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยบางคนบอกรัสเซียอาจจะพอเคยได้ยินเพราะเป็นมหาอำนาจ ประเทศยูเครนเนี่ยได้ยินแต่ชื่อเขากินอยู่ยังไงชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนเป็นยังไงมันมีปัญหาประวัติศาสตร์มันเป็นยังไงเนี่ยปรากฏว่าสองภายในประมาณปีสองปีเนี่ย ก็จะมีบทความมีบทวิเคราะห์ที่นำเสนอมาในรูปแบบบทความวิชาการที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความขัดแย้ง นะครับเกี่ยวกับประเทศรัสเซียเกี่ยวกับประเทศยูเครนเยอะแยะเลยอันนี้คือคือบทความในรูปแบบของการนำเสนอประเด็นทางสังคมนะครับมันเป็น current issue หรือเป็น hot issue แล้วเขาก็หยิบขึ้นมาแล้วก็มาขยายมานำเสนอมันก็ทำให้เราเกิดความรู้ใหม่ๆขึ้นมาบางคนคนไทยอาจจะไม่รู้จักอย่างที่บอกนะครับ ไอ้ประเทศยูเครนมันอยู่ตรงไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นมันขัดแย้งกันทำไม นะครับทำไมรัสเซียต้องเข้าไปก็จะมีบทความลักษณะอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมา ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบปีที่แล้วสิบกว่าปีจริงๆเกือบเกือบยี่สิบปีนะครับ พอหลังจากปีสี่สิบ เรามีปัญหาเรื่องวิกฤตเศรษฐกิจใช่ไหม Economic Crisis หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง หลังจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เศรษฐกิจพอเพียงมีการพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ใน กิจกรรมทางเศรษฐกิจธุรกิจตั้งแต่ระดับฐานรากจุลภาคจะทำยังไงให้เอาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้กับธุรกิจกับการทำการทำงานการดำเนินงานแม้กระทั่งพนักงานออฟฟิศก็สามารถที่จะใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะมันก็เป็นประเด็นทางสังคมในช่วงนั้นก็จะมีบทความนะครับมีการประยุกต์ใช้ความรู้ที่จะเข้ากับเรื่องพวกเนี้ยเข้ามาก็จะเขียนมาเนี่ยเต็มไปหมดเลย นะ ช่วงหนึ่ง จะมีคนพูดถึงเรื่องอาเซียนเยอะ ช่วงที่เรากำลังเห่อกันมากว่าเราจะรวมตัวกันเป็นประชาคมเดียวกันในนามเศรษฐกิจอาเซียนใช่ไหมครับ งั้นทุกคนก็จะอาเซียนโรงเรียนก็จะอาเซียน ก็จะมีบทความที่เขียนขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอาเซียนในมุมมองในมิติต่างๆออกมานำเสนอขึ้นมานะครับในบทความในวารสารต่างๆเต็มไปหมดเลย อันนี้ก็คือ การ เขียนบทความวิชาการตาม ไอเลสตามประเด็นทางสังคม นะครับตามเรื่องที่เขากำลังพูดคุยกันเรื่องที่เขากำลังเป็นที่สนใจแต่ถามว่าบทความวิชาการเนี่ย ถ้าไม่เอาเรื่องที่มันเป็นประเด็นทางสังคมได้ไหมได้ไม่มีปัญหาเลย เราอยากจะเขียนเรื่องใดก็ได้ที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นความรู้ หรือเรื่องที่เรามีจุดมุ่งหมายที่จะนำเสนอความรู้ขึ้นมา อาจจะเป็นนอกกระแสเลยก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องเป็นบทความที่เป็นบทความตามกระแสหลักหรือสิ่งที่กำลังพูดคุยก็ได้ นะครับเราอยากจะนำเสนอชุดความรู้เล็กๆของเรา เราปลูก มะพร้าวปลูกทุเรียน แล้วมันได้ผลดีมันมีเทคนิคใหม่มันมีอะไรใหม่ๆที่เราบอกว่าเออมันเป็นประโยชน์เป็นความรู้ เราก็สามารถหยิบยกขึ้นมานะครับเป็นประเด็นที่นำมาเขียนนะครับสรุปย่อเป็นรูปแบบบทความวิชาการแล้วเราก็ไปนำเสนอ นะครับในวารสารที่มันถูกต้องหรือในพื้นที่ที่มันมันรู้ว่าจะมีคนอ่านกลุ่มเนี่ย เราอย่าลืมว่า คนอ่านเนี่ยนะครับมีหลากหลายรูปแบบ ไอ้บทความกระแสหลักตามสถานการณ์อันนั้นมันโอเคมันอาจจะอินเทรนนะมันพูดถึงแล้วประเด็นทางสังคมกำลังร้อนแรงกำลังพูดถึงเราเขียนไปก็ดูทันสมัยแต่ไม่ได้หมายความว่าบทความที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นทางสังคมจะตีพิมพ์ไม่ได้จะเขียนไม่ได้ไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับ ความรู้ความถนัดความสนใจของเราเราอยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญอยากจะเอ็กซ์เพรสเรื่องเนี่ยเรื่องเนี่ยโดยเฉพาะเลยคนบางคนเนี่ย นะครับ นักวิชาการบางท่านเนี่ย เขียนบทความทำผลงานทางวิชาการในประเด็นที่ตัวเองสนใจอย่างดิ่งเดียวเนี่ยตลอดทั้งชีวิตเลยสี่สิบปีของการเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยผมไปค้นดู บทความที่แกเขียนก็จะเป็นเขียนเรื่องเรื่องเรื่องที่แกสนใจถนัดเนี่ยทั้งชีวิตตั้งแต่หนุ่มจนแก่ตั้งแต่บรรจุตอนอายุยี่สิบห้าจนเกษียณอายุหกสิบยังทำงานต่อบทความ สามถึงสี่สิบ เรื่องก็จะเป็นเรื่องแนวเดียวกันหมด นะครับ นักรัฐศาสตร์ไอ้รปสที่ทำเรื่องเกี่ยวกับท้องถิ่น ผมเจอคนที่ พูดถึงเรื่องการกระจายอำนาจตั้งแต่คนยังไม่รู้จักเลยเรื่องการกระจายอำนาจจนทุกวันนี้แกก็ยังพูดถึงวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์มี case study มีพื้นที่ศึกษามาแกก็จะทำแล้วก็นำเสนอเขียนไปค้นคว้าแล้วก็นำเสนอมาในรูปของบทความ นะก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเขียนบทความประเด็นในการตั้งเรื่องบทความทางวิชาการเนี่ยนะครับ มันก็มีได้ทั้งอย่างที่บอกอะเป็นประเด็นทางสังคม หรือเป็นเรื่องที่เราสนใจ เป็นความรู้เฉพาะที่เราพบเห็นแล้วเราอยากจะอยากจะนำเสนอก็เป็นเป็นตัวอย่างการ เลือกประเด็นที่จะเอามาตั้งต้นเขียนเป็นบทความวิชาการ นะครับแต่ สิ่งหนึ่งเนี่ยมันมีสองสิ่งที่เกิดขึ้นในการเลือกเรื่องนะครับประเด็นที่จะนำเสนอบทความที่เป็นข้อสังเกตเอาไว้นะ อย่างน้อยถ้าไม่เป็นเรื่องสนใจเราสนใจอ่ะชอบเป็นการส่วนตัว ก็ต้องเป็นเรื่องที่เรามีความเชี่ยวชาญ ถามว่าถ้าไม่เชี่ยวชาญด้วยไม่สนใจด้วยแล้วอยู่ดีๆไปเขียนเนี่ย โอกาสที่มันจะผิดพลาดโอกาสที่มันจะ มีข้อโต้แย้งเยอะ มันก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะเลือกเขียนกับสิ่งที่ตัวเองมีข้อมูลอยู่หรือสิ่งที่ประเด็นที่ตัวเองเนี่ยมีความสนใจและถนัดจริงๆ ถ้ามันไม่มีสองเรื่องนี้แล้วเราหยิบเรื่องนี้มาเขียนเนี่ยมันมันไม่มีคือมันไม่มีเหตุ ผม ตัวอย่างเนี่ยนะครับ ผมไม่มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเกษตรเลย ไม่เคยเลี้ยงสัตว์ไม่เคย เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูทำไม่เป็นไม่เคยชีวิตไม่เคยสัมผัสมาทั้งชีวิตอยู่ดีๆผมจะไปเขียนบทความเรื่องการเลี้ยงหมูให้ได้เนื้อดีไปแข่งกับพวก สายเกษตรเขาตรงๆมันก็ไม่ได้มันมันก็ ใช่ไหมเราจะเอาความรู้ไปเปิดหนังสืออ่านอยู่สามสี่เล่มแล้วก็ไปโค้ดโค้ดมาลงแล้วก็บอกว่าเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วเราจะนำเสนอประเด็นนี้ท้ายสุดเรารู้อยู่คนอ่านเขาก็รู้อยู่ว่าข้อมูลมันไม่ได้เป็นข้อมูลอะไรใหม่เลยที่สำคัญตัวเราเองก็ไม่ได้มีความไม่ได้มีความเชี่ยวชาญหรือว่าไม่ไม่ได้เป็นผู้สนใจเรื่องนี้จริงๆนะครับ